มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มาดิ กินข้าวเช้ากับอันนั้นพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวเช้าทางประเทศลาว ประเทศไทย ต่างประเทศ FC ที่ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคน กินข้าวกินน้ำกันเด้อตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ยังลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังเจ็บแข้งเจ็บขาแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอได้แต่ว่าย่างไปไถเบาพี่น้องเอ้ย ก็เจ็บแล้ว ก็มันขัดมันเคืองอยู่พี่น้องเอ้ย ตามเส้นตามเอ็น นี่พี่น้อง กินขั่วเห็ดแล้วก็หนังพี่น้องเอ้ย ขั่วใส่แต่เกลือกับแป้งนัวพี่น้องเอ้ย บ่พริกบ่พายก็บ่ได้ใส่พี่น้อง ยังกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้อง มา บ่ลายยายห่างเนาะ กินข้าวนำกันเลย โดย กิน กิน ยังนอนกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย กายไข้ขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย กิน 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 กินไปไหน เห็ดเข็มพี่น้อง เอา เออ ปลาลูกกินข้าวแน่ เดี๋ยวปลาลูกเด้อ ดู เอาขอป้อนเอา เอา ข้าวนำพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวนำพ่อ จู ปลาลุงเอ้ย ข้าวนำข่อยเด้อ หนัง ครับ ปลาลุงมากินข้าวนำนั่นดอก ควักเอา ข้าวข่อยเด้อ สับปลาลุงเอ้ย บอกว่าจะแพงค่ะ ข้าวนำพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถูกปลาลุงแหละ <laughs> ข้าวนำปลาลุงเด้อ ข้าวกับหนังกับปุเห็ดเข็ม ปลาลุงเอ้ย พ่อข้อยกินนำพ่อข้อย พ่อข้อยกินขะหลำ พ่อข้อยกินเค็มบ่ได้จ้ะ บอกปลาลุงแม่ ถูก ปลาลุงถูก กินรสลูก อ่างปลาลุงแหละ ฮัลโหล กิน แม่มาแล้วไปหาเงินเด้อ เด้อ ไปทำเงินเมืองนอกเด้อ ทำงานอยู่เมืองนอกอยู่ หาเงินมาให้พ่อซื้อข้าวกิน โปโช ตลาดก็ เออ พี่น้องเอ้ย มันถอดสวายแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวครับเอาโมงเลย ผมเมียไปแล้วอ้อยหมดแล้ว ลูกไปทั้งสองคนสามคนทั้งแม่ก็เก่ามีนี่พี่น้องเอ้ย อยู่กันสี่คน กินกิน ใหญ่ไว้เป็นชาว อ่านทุปลาลุง ทุปลาลุงแหละ กินไหมลิง กินอิ่มเลยบ่ กินตั้งแม่แต่เช้าบ่ แม่กินแล้วก็ไปอ่ะ เอาละน้ำ น้ำพี่น้องเลย จอกก็แตกเบิดพี่น้องเลย นะลูกหลายคนเจ้าก็เจ้าแตกจอกก็ได้ ยกกิน น้ำก็ได้ ปลาลุงล่ะ <laughs> เขาปลาลุงเอ้ย เขาเอ้ย ปลาลุงล่ะ เขาเด้อ เขาต้องคอยแซ่บเด้อ กูเห็ดเข็มได้ถุงหนึ่ง10,000พี่น้องเอ้ยเห็ดเข็มก็ได้ กินแล้วกิน กิน พบกิน ทางปลาลุงเหรอ มาพี่น้องมากินข้าวกันมาแซ่บแล้ว ไปซื้อชิ้นบุรไปซ้ำพี่น้องเออ เขาก็ยังไปบ่ได้ ไปผักเขาเจ้าไป เขาเจ้าบ่ได้ไปมั้ยนี่ ผ่าตำรวจเขาเจ้า เมื่อใหม่เขาแหละจะกิน อดกินไปก่อน กินหอนไปก่อนพี่น้องเออ ตู้ ปลาลุง ลูกอ่ะปอป้อนลูกอ่ะ กินไว้ไงไว้เด้อ ไว้เราไปหาเงินหาคำ ทำงานไปอยู่ปลาลุงอยู่เมืองนอกพอ ปลาลุงลายอยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอกเมืองลาวกันแล้วเนาะพี่น้อง ป้าแต่ลุง FC เออเป็นป้าเป็นลุง ເອີ້ນເປັນພໍ່ເປັນແມ່ FC ທີ່ຮັກແພງ ຄວາມດີຄວາມງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຈມປີຈັ່ງເຖົ້າ ເຈມເຈົ້າຈັ່ງຍືນ. ເອີ້ນເອົາຄວາມດີຄວາມງາມນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຄົນສົງສານເມດຕາ ຄົນທຸກຄົນຈົນຄືຂ້ອຍ. ລູກຫຼາຍຂ້ອຍ ປະສານອາຫານແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຮັດໄຮ່ໄຖນາ. ບໍ່ເຈັບບໍ່ໂຊກະຊິໄຄແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກິນໄປ ສູ້ຊີວິດໄປ. ເຈັບໂຈ ໂອ້ ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີເງິນນີ້ຍາກຂະໜາດເລີຍ. ຄັນບໍ່ໄດ້ເງິນນັ້ນ ອ້າຍວີລະພົນມາຊ່ອຍນີ້ກະ ກັບອ້າຍໂກ້ນຳມາຊ່ອຍກະ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເງິນສັກຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະໄດ້ເງິນເພິ່ນມາຊ່ອຍແລ້ວຈັ່ງວ່າໄຄແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍຄືສັກຢາແລ້ວກໍໄດ້ຊື້ຫຸງກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັງພໍ່ລຸງ ບັງພໍ່ລຸງ ພໍ່ລຸງຫ້າ ບັງພໍ່ລຸງ. ພີ່ມາທຸກພີ່. ເຂົ້າກິນ ເຂົ້າກິນໂລດ. ເຂົ້າກິນ. ກັບມາເນົາ ໃຫ້ເພິ່ນຜູ້ສົ່ງ ອັນອ້າຍຜູ້ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ ກໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ເປັນນອນຫຼັບຝັນດີ ລ່ຳເພິ່ນລວຍຂຶ້ນຕໍ່ໄປ ຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ. ເອົາເງິນມາຊ່ວຍນ້ອງ ບໍ່ເຈັບບໍ່ໂຊກໍໄດ້. ເຈົ້າອ້າຍວິລະພົນກັບອ້າຍໂກ້ກໍໄດ້ ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ເຮັງໆ ປັງໆ ຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ. ນັ່ງແຕ່ກອງເງິນກອງທອງ ສະໜຸກໃຊ້ເງິນ ສະໜຸກໃຊ້ຄຳ ສະໜຸກກິນສະໜຸກທານ ບຸນຮັກສາເທວະດາຄຸ້ມຄອງເພິ່ນ ເດີນທາງດ້ວຍຄວາມຕະຫຼອດປອດໄພ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ສຸກໃຈສະບາຍໃຈ. ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວຂອງເພິ່ນ.
ซักไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยยาก็ได้ มื้อสองเข็มสองเข็ม กินนำพี่น้องเอ้ย กินนำซักนำ แล้วกินต้มหวานต้มยานำพี่น้องเอ้ย น้ำต้มก็ ต้มก็กินพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำไม้นำ เด้อ น้ำไม้ก็แล้ว ต้มน้ำหวานน้ำยาพี่น้องเอ้ย ก็แก้ประดงนำแน่ ก็เป็นประดงแน่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นหลายพันแนว เป็นโรคสับสน ไปเป่าแล้วก็ถ้าจะปลดเลยปลดคายไปดอกพี่น้องเอ้ย ก็พุ่นแหละ จะไปซักยาเซาแล้วก็จะไปปลดเลยปลดคายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเป่าก็ 7 8 9 มื้อไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปคาบถอด มีแต่หุ่นแต่ห้อยออก เพิ่นว่า เพิ่นว่าพยายามมึง เพิ่นว่า พี่สิหุ่นสิห้อยวะ แล้วก็ไปคาบถอดออก ออกหมดแล้วหุ่นห้อยก็พี่น้องเอ้ย แล้วมาซักยาต่อไป คือเจ็บจนฮ้องจนไห้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันจะปวดแต่บ่อนพับข้างนอกนี่พี่น้องเอ้ย บ่อนพับแข้งนี่ บ่อนหัวเข่านี่ นอนบ่ถืกก็เจ็บแฮง นอนถืกก็บ่เจ็บแฮงปานใด คันเมบเดี๋ยวพอเมบพี่น้องเอ้ย ก็ว่ายังย่างไกลบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่เขาว่าความจานี่เว้าได้แหละ <laughs> กินแล้วพี่น้องเอ้ย กินก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องเอ้ย กินแนวเก่าแล้วก็บ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย จะไปลูกกินข้าวไหมลูก กินนั่งก่อนเด้อปลาลุงเอ้ยจ้ะ ฝากปลาลุงนะ ทุจ้ะ ทุ สบายดี <laughs> สบายดีปลาลุง ขอขอบมกขอบใจเด้อ เอฟซีเข้ามาเบิ่งข้อยในคลิปนี้ ก็ให้เอาสุขกายสบายใจ ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้เจ้ารุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเด้อ ให้ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ขอคำว่าสบายดี สบายดี โดย